ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับสาวสว่างเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิได้มาคุยกันในจักหน่อยเนาะค่ะทุกคนค่ะอย่าฟ้าวเด้อก่อนอื่นขอกาแฟสักก่อนเพราะว่ามาอากาศข้างนอกยังหนาวอยู่นะคะ6องศาขนาด บ่าย 2แล้วมื้อเจ้าบ่าย 2โอ้ยบ่าย 4โมงแล้วมื้อเจ้าเอ้ย หลังจากเลิกงานมาแล้วนะคะ มื้อเช้านี้ออกไปตั้งแต่ตี 5:30มื้อเจ้าออกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ตกลงว่าไปเบิ่งอยู่ limit ของรถนั่น อยู่2องศามื้อเจ้าติดลบ2นะคะ ติดลบ2บ่แม่น2องศา แต่ติดลบนะคะ นี่คือการที่เฮาต้อง ฟ้าวไปนะคะ ใครแน่แต่ว่าหมู่บ้านตอนแรกนะคะ แฟนได้ไป เอาแนวปิดกระจกรถบ่คือสันบ่ได้ไปง่ายสิได้ขูดนะคะ ทุกคนค่ะขูดน้ำแข็งนั่นเอง แต่ก็ โอเคอยู่นะคะ ทุกอย่างโอเคเบิด เพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่ก็จริง แต่ว่าบ่มีลมนะคะ ตอนเช้าบ่มีลมแล้วก็ บ่มี snow บ่มีหยังทั้งสิ้น เพียงแค่ว่ามันหนาวหนาวอีหลีหนาวแบบว่ากระแทกกระดูกเลยล่ะเนาะค่ะ เอามาคุยกันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะทุกคน คือมีคำถามเข้ามาว่า อันเจ้าใส่รถใส่ล่านี่ เจ้าต้องมาเสียภาษีจังใด เห็นตั้งแต่ อยู่เมืองไทย ก็ต้องได้เสียภาษีแม่นค่ะ ได้เสียภาษีทั้งนี้ก็ได้เสียภาษีแม้กระทั่งเฮาซื้อรถเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็สิถูกกว่าอยู่เมืองไทยในจักหน่อย เพราะหยังเพราะว่ามันเป็นรถยุโรปหมู่เจ้าอันนี้ซื้อที่ ทางโซนยุโรปเขาผลิตแม่นบ่ค่ะ มันก็เลยซื้อขายมันก็ยังถูกกว่าอยู่นะคะ แต่ว่ามื้อใดที่เขา บอกง่ายๆส่งไปทางเอเชียปุ๊บจั่งซี้มันก็สองเท่านะคะรถราคาล้านหนึ่งก็สิเป็น2ล้านกว่าจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือเขาตั้ง limit ไว้จั่งซั้นนะคะแต่ว่าของโซนยุโรปเขาขายเขาก็ตามกติกาเขาตามราคาเขานั่นล่ะว่าง่ายโลด <coughs> บาดนี้ เรื่องภาษีนะ เดี๋ยวมุยเอาซั่วๆดีกว่าบางเทื่อมันสะลึมสะลืออยู่มื้อเจ้าบ่หยังดอกเพิ่งเลิกงานมาแล้วข้อยก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อยพอปานใด Maar ik voor dingen voor taxes voor auto om te rijden. Hoe betaal eigenlijk in België?
Hoe betaal België?
Ah wel, voor de auto om te gebruiken.
De baan te gebruiken?
Eén keer per jaar moet je tax betalen.
Eén keer per jaar หมายถึงเพิ่นบอกว่าปีละเทียนะคะ En hoeveel moeten zijn?
Hangt ervan af hoe zwaar uw motor.
เพิ่นว่าจังใดก็ตามนะคะ ต้องเบิ่งว่า motor เฮานั่นมันหนักส่ำใดนะคะ มันเครื่องมันแฮงส่ำใดนั่นเองเนาะค่ะ Zware motor ก็หมายถึงว่าเครื่องมันแฮงส่ำใดนะคะ Waarom moet dat zo kijken? Omdat auto dezelfde, zijn dezelfde.
Ja, nee, maar hier hebben ze, omdat iemand die grote auto kan kopen met zware motor, hè, die moet meer betalen aan belasting
ไป
dan iemand anders. Jij hebt een kleine auto,
Ja.
ik heb een grote zware auto. Ik betaal twee keer zoveel autobelasting als u.
Ja. อ๋อค่ะ เนี่ย มาเบิงมุมนี้เลยนะ คะ
Ja, daar moet je mij niet mee opzetten.
<laughs> เนี่ย dat is belangrijk hè. Je kan het ook uitleggen in Engels ook als je wil. อันมุมนี้ก็สิหกแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าข้างหลังนี่ก็คือไม้แขวนผ้านะคะบ่ว่าง่ายโลด แล้วก็ข้างบนนั่นก็คือใส่กล่องรองเท้าไว้แต่ว่าบ่แม่นรองเท้าทั้งในเด้หมู่เจ้า อันนั้นคือจังแบตเตอรี่เก่าบ่หรือจังใดนี่ล่ะเพิ่นสิเก็บไว้บาดเพิ่นถึงเวลาแล้วเพิ่นก็สิเอาออกมาใส่คือเก่าเนาะค่ะ นั่นคือคุณชายเอาเวล Zeg nog meer. En hoe moet dat zien? Allee, als van het jaar dat ik gebruiken. En geen accident gehad. Is minder of meer moet betalen?
Nee, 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 dat is verzekering, zeg je, dat is iets anders.
Ah, dat verzekering.
Tax heeft niks te maken met verzekering. Tax is ieder jaar betaalt je voor de baan te gebruiken, de weg te gebruiken.
อือฮึอันอือฮือนี่บ่แม่นหยังเด้ค่อยเข้าใจนะคะ เดี๋ยวมุ้ยสิอธิบายให้นำกลเนาะค่ะ And for the allee, als dingen verzekering betaald. Dat heb je juist gezegd hè, van de verzekering. Voor de auto. Hoe verschillende en waarom? Ik zit af en toe, hè. Niet af en toe. Meestal je betaalt niet zoveel.
Maar is ook hetzelfde, hè, verzekering. Hoe groter je auto, hoe zwaarder de motor, hoe meer pk, hoe meer dat je betaalt.
En is conjunctie met als er geen veel accident gebeuren of niet?
Ja, als je een accident hebt en je bent in fout, dan verzekering moet je meer betalen. Als je niet in fout bent,
Hoe rekenen ze dan?
als je een accident hebt en niet in fout, is geen probleem. Dat verandert niks. Maar als je een accident hebt,
Als er, oh, bijvoorbeeld, als het mijn fout.
dan moet je meer verzekering. Dan uw verzekering moet betalen aan de andere dan.
Ah.
En jij moet dan meer betalen, verzekering.
Ach zo. Nu begrijp ik, ja.
Begrijp je? Dus het komt erop neer, zo weinig, geen accidenten.
<laughs>
Ja.
Gemakkelijk om te zeggen, maar moeilijk om te
Ja, om te doen, niet gemakkelijk om te doen.
doen.
Ja.
<laughs> นั่นล่ะหมู่เจ้าได้ถามเพิ่นแล้วนะคะว่ามันเกี่ยวกันจังใดเพิ่นก็บอกแล้วเนาะค่ะถ้าเกี่ยวกับรถนะคะมันอยู่ที่ว่าเฮาซื้อรถนั่นความแห้งของรถนะคะคือโมโตมันแห้งกว่าแล้วก็เครื่องน้อยกว่าจั่งซี้เนาะค่ะมันก็สิถูกกว่ากันนะคะในการที่เฮาจะไปเสียเกี่ยวกับอันภาษีนะคะแต่ว่าถ้าโมโตมันใหญ่นะคะมันแห้งกว่าจั่งซี้มันก็สิแพงกว่าอีกระดับหนึ่งนั่นเองเนาะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะแฟนเพิ่นบอกเมื่อกี้เนาะเกี่ยวกับถ้าเป็นไปได้นะคะการที่เฮาใส่รถใส่ถนนจั่งซี้เนาะค่ะถ้าไปใส่ทางถนนจั่งซี้ก็ควรระมัดระวังในเรื่องที่เฮาสิเกิดอุบัติเหตุนะคะถ้าเกิดอุบัติเหตุหนึ่งครั้งถ้าบ่แม่นความผิดของเฮาก็รอดตัวไปอยู่นะคะแต่มื้อใดถ้าเป็นความผิดของเฮาปุ๊บนะคะคือเฮาต้องได้จ่ายเพิ่มขึ้นกว่าเก่านั่นเองเนาะค่ะนั่นคือเขาบอกในเรื่องที่แบบว่าเฮาต้องได้เสีย extra นะคะ verzekering เขาเอิ้นอีหยังละบาดนี้เกี่ยวกับความปลอดภัยเนาะค่ะมุ้ยก็บ่แน่ใจว่าในภาษาอังกฤษเขาสิเอิ้น insurance เนาะค่ะแต่ว่ามุ้ยบ่แน่ใจภาษาไทยลางเที่ยนี่หัวนี่บ่เดินเอาซะเลยนะคะต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะสิ่งที่อยากจะเล่าสู่ฟังเนาะมี FC เพิ่นถามเข้ามาเนาะค่ะถ้าใส่รถเนี่ย and have not question als je auto gekocht en niet gebruiken moet je toch betalen voor belasting en voor verzekering?
<clears throat> Van het moment dat je wilt mee op straat rijden, moet je belasting betalen en moet je verzekering hebben. Hè?
En normaal gezien dat betekent, als je auto koopt,
Ja.
dan je moet toch de papieren aanwijzen.
Ja. Als je dat niet doet, moet je er niet meer rijden.
นี่คือเหตุผลนะคะสำหรับผู้ใดที่มีรถนะคะทุกคนค่ะอย่าถามไปหน้ามาหลังเด้อว่าจอดรถซื่อๆนั่นสิได้เสียภาษีบ่เสียนะคะเสียบ่แม่นว่าบ่ได้เสียนะเสียนะคะแล้วก็เขาเอิ้น insurance ของเขานั่นเฮาก็ต้องเสียคือกันเพราะหยังเพราะว่าเขาสิสตาร์ทนับตั้งแต่มื้อแรกที่ซื้อมาเลยนะคะเขาสินับเลยว่าเจ้าได้ซื้อรถคันนี้เข้ามาแล้วบาดนี้ทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับภาษีเขาก็เสียมา moment นั่นเลยนะคะบ่แม่นว่าเฮาซื้อรถมาจอดทิ้งไว้ซื่อๆแล้วมันก็บ่ต้องใช้งานก็บ่ต้องเสียบ่แม่นเด้อค่ะอย่าเข้าใจผิดนะคะผู้ใดที่บ่ทันได้มีใบขับขี่แล้วก็บ่ทันได้มีรถนะคะก็รอดโตนะคะแต่ว่าบาดนี้เดี๋ยวมุ้ยสิถามในเรื่องกับรถมอเตอร์ไซค์นะคะผู้ใดมีมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์เนาะค่ะ And so all rijden met scooter maar nee maximum 25 25ถึง50กิโลเมตร
45.
45 25 tot 45.
Ja.
Moet je betalen voor belasting?
Ja, ook.
Ook nu. Vanaf nu of
Wacht. <clears throat> Vanaf 45 km per uur, ja, moet je betalen. 25 moet je niet betalen.
25บ่ได้เสียค่า tax นะคะ แต่ว่า45เฮาต้องได้เสียค่า tax ต้องเบิ่งเด้อค่ะ ว่ามอโตเฮาต้องได้แล่นเท่าใดนะคะ En als 45 moet je examen doen of niet?
Ja, 45 moet rijbewijs hebben.
45 moet rijbewijs hebben.
Ja, 25 niet.
Ah, dat betekent vanaf je mag wel rijden 45 tot 120 of hoeveel maximum?
Nee, 45 maximum.
45 maximum.
Moet rijbewijs hebben.
En dan met andere motor, dan motor dat is andere.
Ja, nog een ander rijbewijs.
ไอ้ยัยหมู่เจ้าฟังดีๆ บาดนี้ มอเตอร์ไซค์นะคะ มีมอเตอร์ไซค์หลายระดับ มอเตอร์ไซค์ระดับแรกก็คือ 25 กิโลแล่นได้ มอเตอร์ไซค์ระดับที่สอง 45เฮาต้องไปสอบนะคะ สอบเพื่อเอาใบขับขี่ มาเพื่อเสียภาษี <laughs> อัน25บ่ได้เสีย 25เสียไหมหรือไม่ได้เสีย
Hm?
25 moet betalen voor belasting?
Nee.
25บ่ได้เสียเด้อหมู่เจ้าอย่าเข้าใจผิด 45 wel. En motor ook wel.
Ja, ook.
<laughs> อ่านั่นแหละค่ะ En motor hoeveel moet betalen voor belasting eigenlijk? 100 en zoveel gelijk een auto of niet?
<clears throat> Dat is te zien hoe zwaar de motor is.
Hoe dat zien?
Heb
Ik zit altijd fan en normaal.
125 cc, 250.
<laughs>
Ja, dat is te zien, dat weet ik niet. Hè.
Allee, als je met jezelf rijden, dat hoeveel? Hoeveel dat zijn?
Maar een grote motor moet meer betalen, hè.
Nee, hoeveel moet je betalen dan? Ik dacht.
Ah, maar dat weet ik niet hoeveel, dat is te zien, hè.
En van uw ouders.
Mijn oude motor.
Ja.
Hoeveel was dat? €300 zeker, of €200?
Hetzelfde in auto volledig.
Zelfs een kleine auto, ja.
โอ้ ราคานะคะทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่ FC เพิ่นถามมาแล้วนะคะ ถ้าเฮาขับมอเตอร์ไซค์นะคะ 25 กิโลเมตร per hours นะคะข้อสำคัญเลย ซื้อมอเขาเรียกว่า brommer เนาะทั้งนี้เขาสิเอิ้น brommer อีป๊อปหมู่เจ้าซื้ออีป๊อปแล่น25กิโลเมตร per hour นะบ่ได้เสียค่าภาษี 45 กิโลเมตร ต้องไปสอบใบขับขี่เสียภาษีนะคะแล้วก็หลายกว่านั้นแล่นบ่ได้ แล้วบาดนี้ถ้าสิไปขับรถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เลยนะคะบ่แม่นสกูตเตอร์นะบาดนี้ คือมอเตอร์ไซค์ ราคาก็สิคล้ายๆกันกับ เจ้ามีรถยนต์เครื่องหนึ่งเลยหมู่เจ้านะคะเจ้ามีรถยนต์คันหนึ่งแต่ว่าซ้ำกันกับรถหน่อยนะคะซ้ำกันกับของสาวสว่างนะคะระดับประมาณซ้ำนั้นเฮาสิได้เสียอยู่ประมาณ300นะคะประมาณนั้นเนาะค่ะ Van mij is totaal 300 of nee? Is toch nog geen 300 hè? Bij mij.
Dat was. Nee.
เพราะว่าของสาวสว่างนี่ มันน้อย เครื่องมันน้อยนะคะ มันน้อยกว่าแล้วก็ขับแค่บ่ถึงบ่เกินอัน120เนาะค่ะบ่เกิน120นั่นเองเนาะค่ะ maximum มัน นะคะ นี่คือขัน <laughs> นี่คือ คลายข้อข้องใจให้ FC ท่านที่ถามเข้ามาเด้อค่ะ เกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ การใช้รถใช้ถนนนะคะ ควรใช้จังใดนะคะ อังสิถูกต้อง แล้วก็เฮาซื้อรถออกมาแล้วจอดไว้ใต้ตารางเฮียนเฮาสิได้เสียภาษีบ่ได้เสียนะคะ ทางยุโรปได้เสียเบิดตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อแรกที่เฮาเอารถออกมาจากการาจนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เนาะโอเคนะคะ มื้อนี้มาตอบคำถามนะคะ มาตอบคำถามให้ FC ผู้เพิ่นอยากจะรู้เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนเนาะค่ะ มันต้องได้ไปเสียภาษีจังใดนั่นเองเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนค่ะ ว่าสาวสว่างสิพาเว้าอีหยังนั่นเอง แต่ว่าสิ่งแรกนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ อย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อจ้ะ อยากจะฮู้อีหยังมากกว่านี้ เดี๋ยวสาวสว่างสิค่อยๆทยอยเล่าสู่ฟัง แต่ก็อย่าลืมนะคะ ถิ่มคอมเมนต์ไว้ อยากจะรู้อีหยังถิ่มคอมเมนต์ไว้นะคะ บางเทื่อนะคะเว้าไปหลายต่อหลายอย่างล่ะ ลืมคาวก็มีเด้หมู่เจ้าเนาะค่ะ ฮักแพงกันคือเก่านะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพกันพร้อมนะคะ มื้อนี้สาวสว่างต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เบิ่งดู เยิบหน้าเยิบหลังจนสิบ่เห็นกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ล่ะค่ะ ล้านเดียวนะคะ เงินล้านบ่มีแต่มีล้านเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ Allez, salut.
Ja, salut.
บ๊ายบาย